สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูว่านเทวบุตรหรือไม้แหย่แย้ค่ะ เป็นไม้โบราณไม้หายากนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนของเราอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เดินทางมารับนะคะ มารับไม้แหย่แย้จากที่บ้าน เดินทางไปแล้ว ความรู้สึกนะคะในการปลูกไม้ชนิดนี้นะคะ มีความเชื่อว่าคนที่รับไปเนี่ยคือเจ้าของตัวจริงนะคะ เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็พยายามแบบดูแลนะคะ ดูแลด้วยการไม่เร่งนะคะ ไม่เร่งไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็จะปลูกแบบธรรมชาติที่สุด เพราะว่าต้นไม้ตระกูลว่านเนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่บอกลักษณะของคนปลูกแล้วก็คนรับ แล้วก็มีความเชื่อว่าปลูกไว้เพื่อรอเจ้าของตัวจริงมารับนะคะ ดังนั้นต้นไม้ก็อาจจะเลือกคนด้วยนะคะ คนก็เลือกต้นไม้เพราะว่ามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ วันนี้รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะคะ กิกกี้ก็ไม่ได้กำหนดราคา ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนที่มารับนะคะว่าอาอยากจะบูชาต้นละเท่าไหร่ และต้นที่เราปล่อยไปนะคะ เราปล่อยไปในราคา สองพัน บาทนะ ถือว่าเป็นราคาที่แบบสำหรับคนรักต้นไม้คนรักไม้แย่ๆที่จะดูแลต้นนี้นะคะ เพื่ออนุรักษ์รักษาไว้เพราะเป็นไม้หายากนะคะ วันนี้ได้เจอเพื่อนของเรานะคะที่สนใจปลูกต้นไม้ตระกูลว่านนะคะ คุณนนท์มาจากจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องว่าน วันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับว่านชนิดต่างๆนะคะ เพราะว่ากิกกี้ก็ตั้งใจว่าอนาคตนะคะ ถ้าอายุมากๆขึ้น หรือว่าแก่มากกว่านี้นะคะ หรือว่าอยู่ในวัยเกษียณเนี่ย ต้นไม้ที่จะรักษาแล้วก็จะเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็คือไม้แย่ๆนี่แหละค่ะ เป็นความตั้งใจ เราก็รู้สึกว่าการปลูกไม้แย่ๆเนี่ย ได้รับแต่ความโชคดีนะทุกคน เป็นความสุขที่ดูเมื่อไหร่ก็รู้สึกมีความสุข ต้นนี้สวยจังเลย เพิ่งสังเกตนะคะ จริงๆแล้วคุณนนท์เขาเขาเห็นต้นนี้ครั้งแรกเขาก็ชอบนะ แต่ไปเจออีกต้นหนึ่งชอบมากกว่านะคะ ต้นไม้อาจจะเลือกอคุณนนท์ ต้นนั้นอาจจะเลือกคุณนนท์เป็นเจ้าของนะคะ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ดูลำ กำลังออกดอก วันนี้ได้เจอคุณนนท์นะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้เรื่องว่าน รู้สึก ถึง ความรู้นะคะ แล้วก็ความศรัทธา ความรัก ต่อต้นไม้แต่ละต้นที่ที่คุณนนท์เขาเลี้ยงนะคะ ก็จะขออนุญาตเป็นลูกศิษย์นะคะ เผื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับต้นไม้ ตระกูลว่านนะคะ ก็อาจจะ ขอคำแนะนำจากคุณนนท์นะคะ กิกกี้ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเยอะนะคะ เวลาส่งต้นไม้ให้เพื่อนเนี่ยก็ เห็นคนที่รับมีความสุขเราก็แบบปลื้มปิติไม่ได้หยิบโทรศัพท์เลยค่ะทุกคน มัวแต่แบบ สัมผัสด้วยความรู้สึกว่าเออเขามีความรู้สึกรักต้นไม้ แบบมีความสุขที่ได้คุยกับคนที่รักต้นไม้ แล้วก็คุณนนท์เขาเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยนะทุกคน ลูกสาวก็สวย แล้วก็บ่งบอกถึงคนที่มีบุญ มีวาสนา มีบุญบารมีที่จะได้ครอบครองต้นไม้ เจ้าของตัวจริงเท่านั้นนะคะที่จะได้ครอบครองแล้วก็ได้ปลูก ก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดนะคะจะดูแลต้นไม้อย่างดี เพราะถ้าเรารักต้นไม้ต้นไม้ก็จะรักเรานะคะ และที่สำคัญต้นไม้ก็จะให้โชคกับเราด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะต้นไม้กลุ่มนี้อยู่ที่บ้านค่ะทุกคน เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ และเราก็ได้ ย้ายมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้นะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่เราย้ายต้นไม้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ค่ะหอพักแห่งนี้นะคะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกห้องนะคะไม่เคยเต็มเลยนะทุกคน ว่างเยอะมากนะคะแต่แปลกมากเลยค่ะพอเราย้ายต้นไม้กลุ่มนี้มานะคะมาปลูกไว้หน้าหอพักซึ่งเป็นทางเข้านะคะ ปรากฏว่ามีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความโชคดีค่ะ คนมาจองหอพักไม่ถึงสองสัปดาห์ค่ะทุกคนเต็มหนึ่งร้อยสามสิบหก และเต็มไม่พอค่ะยังมีการ จองล่วงหน้าอีกสามเดือนนะคะ ตอนนี้นะคะโซนนี้หอพัก ทั้งหมดไม่มีห้องว่างค่ะทุกคน ใครที่จะเข้ามาก็ต้องโทรสั่งจองล่วงหน้าสามเดือนนะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะบอกด้วยเหตุด้วยผลว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าถามว่ามีการปรับปรุงห้องไหมก็ไม่ได้ปรับปรุงนะทุกคน ห้องพักอะไรต่างๆก็อยู่ในสภาพเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ห้องอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ปรับปรุง แต่สิ่งที่ได้ก็คือคนที่เข้ามาอยู่เนี่ย ไม่รู้มาจากไหนอัศจรรย์ใจมากนะคะสำหรับ การปลูกไม้มงคลนะ ไม้แย่ๆเนี่ย อย่างที่คุณ นนท์บอกนะคะว่า พอมาเจอต้นจริงแล้วขนลุกเลยนะคะ ขนลุก แล้วก็รู้สึก อยากได้ต้นนั้น เพราะว่าคุณนนท์เป็นเจ้าของนะคะ คลิปนี้ก็ตั้งใจทำคลิปเกี่ยวกับไม้แย่ๆ แล้วก็รู้สึก มีความสุขมากๆกับการได้มอบต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เลือกเจ้าของตัวจริง ก็ขอให้คุณนนท์นะคะแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กิกี้ทีแรกนะคะก่อนที่คุณนนท์จะมารู้สึกหิวข้าวมากๆเลยค่ะทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยมัวแต่ขายกวักมรกต แต่พอส่งต้นไม้ขึ้นรถตู้เดินทางไปตอนนี้เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าข้าวเช้าก็ไม่หิว